คุณแม่คุณน้า
ดูมือ
กระบอกใกล้ได้แล้วมิว
ดูมือดูมือเสียดูมือเสีย
คืนนี้มีไลฟ์ค่ะหนึ่งทุ่มนะจ๊ะ อะไรเขาคีบตั้งนาน กระบอกแป๊บเดียวได้เลยอะ
เวลาใครถามมีเป็ดดอกไม้ไหม ในไลฟ์
เออ คืนนี้มีไลฟ์จ้า เพชรไม่ได้ลูกตรงนั้นไม่ได้เลยลูก อันนี้โชว์ไว้ลูก คืนนี้มีไลฟ์นะจ๊ะ ฮัลโหลคุณเอมี่ ตู้คีบที่ไหนบรรทัดทองบรรทัดทองค่ะ น้องเพชรครับ ฮัลโหลคุณซีนี พี่ ก็บอกรีบเก่ง ตัวก็เก่ง ใช่ ฮัลโหล
ก็ลงร่องอยู่ดีอ่ะ
ไม่ไม่ลง เธอไปเอาใหม่
ไม่ลงอีกแล้ว
ไม่ลงอีกแล้ว
น้อง น้องเพชรมีพี่ตัวพี่จุ๋มกบอคีบให้ค่ะ
หนูท่าเนี้ย
ถือถุงใหญ่เลยคุณแม่ เขาเขาเอามาจัดแล้วเขาก็แบบยัดยัด กดลงใช่
เอาอะไรเอา
ดูเพชรดูเพชรกับพี่บุ๋ม ดูเพชรกับพี่บุ๋ม
น้องเนยน้องเนยได้สองตัว
เออเออ น้องตัว น้องตัวเต้นหนึ่งแมตช์ค่ะต้องเต้นหนึ่งแมตช์เต้นได้อะ
ต้องวิ่งอีกรอบนึงวิ่งอีกรอบเท่าไหร่ได้ไหมตัวกานี่เท่าไหร่
เต็มตะกร้าทุกคน
พันเดียวค่ะ
พันเดียวพันหนึ่งอุ้ยพันหนึ่งต่างกัน
ไม่พี่พี่พันหนึ่งพี่
อุ้ยตัวนั้นน่ารักอ่ะ
พี่จุ๋มยิ่งกว่า
โอ๊ยไม่พี่ได้แค่แบร์
ไม่แต่พี่จุ๋มเขียนคนอื่น
แค่แบร์ของเค้กไหน นี่ไงไว้
ในตะกร้า
น้องเนยเหรอ ไม่ไม่อยากไปมา แก้วตัวมาเอาเป็ดฉัน เมื่อกี้ของพี่มัน
พี่คะตัวเอมันเป็ดมันค้างค้างพอค่ะ
น้องคอค่ะ
เอาให้ลงเอาให้ลง
เดี๋ยวหมดแล้วคืออะไรรู้ป่ะ เนี่ย
ใช่ค่ะฝากลูกไว้กับไอดอล ยืน ข้างกันฉ่ำก็ยืนข้างกันฉ่ำก็ ยืนข้างกันฉ่ำก็ก็ เป็นคน ใช่ค่ะฝากลูกไว้กับไอดอล ยืนข้างกันฉ่ำก็กบเป็นคน จริง
จริง
ตัวพอแล้ว
ก็วันนั้นหนูพากลับตีสอง
อยู่เนี่ยนะ
ที่ร้านหมูกระทะ
คีบหนุบหนุบหนับ
คลิปหนึ่ง
เนี่ยได้สีเขียว
ฉันก็พยายามทำให้อยู่มันเห็นได้เนี่ย
นี่ไงเขียนมาเขียนมาตัดนะ
มันไม่มาเลยมันไม่ขยับเลยค่ะ
เขาทำแน่น
ไม่เอาเอาหมดแล้วหรอไม่เขาจัดกดกดกดอย่างนี้เลย
มันไม่มา
เอง
ไม่ขยับเลยอะตัว
เป็นลิขสิทธิ์
ผมไปเล่นอื่นเลย
จ๋า ไปไหนดีละจ๋า อะไรจ๊ะ อ๋อพี่เขาไม่ได้ขายอันนี้ลูกแต่ มันจะป้ายราคาที่ไหนล่ะ เถียง
เห็นไหมเห็นไหม
พี่เขาไม่ได้ขายอะไรอะมันตัว นั่นเป็นกองเปล่ามันตัวอะไรเหรอคะ อันนั้นนั่นที่เขาชี้อะค่ะ มันไม่มีกี่
อ๋อตัวที่มันอยู่ในกระเสือ
อ่ะเอาไหมจ๊ะ เอาไปเอา
ของปลาหนู อยากได้ตัวนี้
มั่วละ ไปเรื่อยละ
กองปลาหมดลูก
ใช่เนี่ยเขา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 ไม่ เขาเอาไปตั้งโชว์ที่ร้าน นะครับ ไม่ได้ค่ะพูด ให้รู้เรื่องนะลูกเขาไม่ได้ขายนะคะอืม
แล้วได้จริง
ได้อีกแล้ว
ได้จริง
ตัวสีเขียวไหมอะ
น่ารักนะ
อุ้ยได้อีกแล้ว
พอบอได้สองตัวแล้วเธอ
ใช่
อะไรไม่ได้
ไม่ได้ ความสามารถได้แค่นั้น
เจ็ดเหรียญฮะเมื่อกี้ไปแล้วเหรอสี่
อ้อยไม่หมดเหรอ รถ
เหลือสามเหรียญสามเหรียญ
ได้มอนเหมือนกัน
อยากได้โดเรมอนเหรอ บัญชีบัญชีต้องหมดเป็นร้อยอะเธอ
เยอะกว่านั้นถ้าฉันเล่นอะ
เบรกไม่อยู่
ไม่มัน
skill การคีบกระบอกเขา
นี่ไงโอ้นี่ฉันไม่เห็นในตะกร้ากบนี่มันมีคิงคองฉันก็เลยอยากได้
ใช่
ไม่ขนมันนิ่มไง
แล้วเธอก็ได้ไปสามตัวไง
อีกตัวหนึ่งขนมันไม่นิ่ม
เธอก็ได้ไปสามตัว
มันเป็นขนแล้วนะมันเป็นขน ขนคุด
เราอะ
คิงคองขนคุด
เราอะ
ทำไมขาขึ้นจัง
ได้เลยค่ะ พี่จุ๋มเสื้อ
พูดดูได้กระเป๋ามาด้วย
ใช่เขาไปเอาอยู่ตั้งนานนะ เขาไป
จนได้
เหมือนเอาแต่ฉันต้องชนะ
แน่นอน
อุ้ย เขียวน่ารัก